วันนี้นะครับตำรวจสอบสวนกลางนะของกองปราบนะฮะได้ออกหมายจับนะครับเจ๊พัชนะฮะกฤษอนงค์นะครับนักร้องชื่อดังนะครับที่ทำเอ่อเกี่ยวกับเรื่องคดีแชร์ลูกโซ่นะฮะเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับคดีของ The iCon สักพักแล้วนะครับก็หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นได้ยินมาผ่านทางรายการต่างๆนะครับซึ่งนางเนี่ยนะฮะก็ออกมาโต้นะโต้ทุกประเด็นเลยนะว่าเอ้ยไม่ได้ มีการกรรโชกทรัพย์นะในส่วนที่ได้รับเงินมาเนี่ยนะฮะทางผู้เสียหายก็เนี่ยเขาก็ให้มาเองนะรวมถึงบริจาคนะเข้ามูลนิธินะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ วันนี้ตำรวจ กองปราบนะครับก็ไปขอหมายจับนะครับต่อศาลอาญาทุจริตนะฮะทำไมไปขอที่ศาลอาญาทุจริตนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มีการแอบอ้างนะบุคคลที่เป็นข้าราชการระดับนักการเมืองระดับรัฐมนตรีเลยนะฮะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข้าราชการการเมืองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะก็ไปขอหมายจับนะจากศาลอาญาทุจริตนะครับซึ่งบางส่วนบางตอนเนี่ยนะครับก็จะพบเส้นเงินนะครับทางบอสพอนะฮะที่ถูกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะฮะตอนนี้ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะก็มีการบริจาคนะ เข้ามูลนิธิของทางเจปัตกฤษอนงค์นะครับ รวมถึงมีการส่งมอบให้เป็นเงินสดนะครับแล้วก็มีการเรียกรับ นะท้ายที่สุดก็มีการเรียกรับเงินที่บอสพอเนี่ยจ่ายคืนทางผู้เสียหายไปจำนวนสิบล้านบาทนะครับทางเจพัฒเนี่ยนะฮะก็ไปขอนะส่วนแบ่งมาอันนี้จากรายงานข่าวนะผมหยิบยกมานะ ไปขอมาคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านนี่มันเท่าไหร่วะนะล้านละ สองแสน โอ้สองล้านบาทนะครับสิบล้านนะครับอันนี้ได้รับจริงหรือเท็จยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องตามรายงานข่าวกันอีกสักพักหนึ่งนะซึ่งข้อหาที่ตำรวจเนี่ยนะครับตั้งนะที่ไปขอออกหมายจับเนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของกรรโชกทรัพย์นะครับ กรรโชกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญานะมาตราสามสามเจ็ดนะครับมีโทษจำคุกสูงถึงห้าปีนะครับแล้วก็มีในส่วนของข้อหาที่เกี่ยวกับการทุจริตเรียกรับสินบนนะครับอันนั้นก็จะโทษสูงขึ้นมาอีกนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทุกคนก็เข้าสู่กระบวนการนะครับในการ สู้คดีนะครับตามขั้นตอนนั่นแหละนะ จะผิดถูกยังไงก็เป็นเรื่องที่ ต้องไปว่ากันในชั้นศาลนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผม นะอยากจะหยิบยกอย่างนี้มานะฮะว่า เอ้ยเรื่องนี้เนี่ยมหากาพย์ The iCon เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยพบบ่อยนะครับไม่ค่อยพบบ่อยเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยนะถามว่าไอกระบวนการแก๊งตบทรัพย์เนี่ย มันมีมานานแล้วฮะมีมานานแล้วนะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยฝ่ายผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยเขาไม่ค่อยฟาดกลับฮะนะ นะแค่ลำพังสู้คดีของตัวเองเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะครับมันก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะอันนี้ต้องไปสู้กลับไปฟาดกลับนะแต่บังเอิญว่านะทนายของบอสพอเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะเป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับที่รามคำแหงนะครับก็สนิทกันเลยนะฮะ นะเขาก็เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรมนะครับเล่นไม่เลิกนะครับ นะใครที่ผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะแต่ว่าไอคนที่มาตบทรัพย์เนี่ยนะ มันอาศัยช่อง จะบอกว่าเป็นช่องว่างทางกฎหมายมันก็ไม่ใช่นะผมว่าเป็นช่องว่าง ที่ คิดว่านะทำมาบ่อยแล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าจะฟาดกลับนะและคิดว่าน่าจะหาเงินจากวงการนี้ได้ง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าคุณไปค้นข่าวเก่าๆเกี่ยวกับทนายปิยณัฐเนี่ยนะทนายเจเนี่ยผมทำสมัยก่อนเนี่ยทำอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ ไม่เคยมีเคสที่ผมไปเรียกรับเงินเลยนะ น้อยมากที่ผู้เสียหายเขาจะใส่ซองมาให้ผมนะ ถึงแม้ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมจะจนนะ ไม่ได้เรียกรับเงินอะไรเลยนะไม่มีในส่วนของค่า ที่เป็นค่าจ้างจากเคสที่ช่วยเหลือนะปีหนึ่งช่วยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เคสอ่ะตกอาทิตย์ละหนึ่งเคสนะครับทำมา ห้าหก ปีก็ลองคูณกันไปดูนะครับ หกเจ็ด ปีนะฮะ นะแต่เราไม่มีเงินเราก็มีศักดิ์ศรีอะครับผมไม่มีหรอกครับไปนั่งตบทรัพย์ผู้เสียหายเขาไปขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันทุเรศนะครับนะเออถ้าคุณไปฟ้องศาลให้เขาแล้วคุณไปขอส่วนแบ่งเป็นค่าจ้างอย่างนั้นน่ะยังพอเข้าใจได้นะแต่เนี้ยผมมองว่า ไปตบทั้งฝ่ายทาง ผู้เสียหายไปตบทั้งฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยมันทุเรศนะครับนะก็ขอให้ กระบวนการอาญาเนี่ยนะครับเอาผิดหนักๆเลยนะพวกนักร้องที่ไปไล่ตบทรัพย์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ